โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
เรื่องราวต่อไปนี้เป็นข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับนวัตกรรมและเทคโนโลยีการบินเลยนะคะ เครื่องบินพลังงานไฟฟ้า เรามีพลังงานไฟฟ้ากับรถยนต์ ต่อไปเราก็จะมีพลังงานไฟฟ้ากับเครื่องบินด้วยนะคะ มีการทดสอบเครื่องบินพลังงานไฟฟ้า ติดตั้งชุดแบตเตอรี่ส่งพลังมากที่สุดในโลกเลยนะคะ เครื่องบินพลังงานไฟฟ้า หรือเรียกว่า Spirit of Innovation จิตวิญญาณแห่งนวัตกรรม เป็นตัวที่ติดตั้งชุดแบตเตอรี่ทรงพลังมากที่สุดในโลกเลยนะคะ เริ่มต้นมาจากโรลอยค่ะ บริษัทผู้นำด้านเทคโนโลยีเครื่องยนต์สำหรับอากาศยานในประเทศอังกฤษ เขาประสบความสำเร็จในการทดสอบเครื่องบินพลังงานไฟฟ้า Spirit of Innovation ที่ถูกพัฒนาขึ้น หลังจากบริษัทได้เปิดตัวโครงการพัฒนาเครื่องบินพลังงานไฟฟ้าความเร็วสูง ACCEL ในปี 2019 นะคะ โดยได้รับความร่วมมือจากบริษัทพันธมิตรด้านเทคโนโลยีพลังงานไฟฟ้า และการสนับสนุนเงินทุน จากสถาบันเทคโนโลยีการบินและอวกาศ ATI ของกรมธุรกิจพลังงานและยุทธศาสตร์อุตสาหกรรมประเทศอังกฤษมีชื่อย่อว่า BEIS ค่ะ การทดสอบเครื่องบินพลังงานไฟฟ้า Spirit of Innovation ในครั้งนี้นะคะ ได้มีขึ้นเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2564 ที่ผ่านมานี่เองค่ะ บริเวณสนามบิน MOD Mod Bot Come Down ฐานทัพอากาศ กระทรวงกลาโหม สหรัฐอาณาจักร เครื่องบินพลังงานไฟฟ้า ใช้เวลาในการทดสอบบินบนอากาศประมาณ 15 นาทีนะคะ ก่อนลงจอดอย่างปลอดภัย โดยในขณะทำการบิน ทีมงานได้ทำการเก็บข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับระบบพลังงานไฟฟ้า และระบบขับเคลื่อนของเครื่องบิน เพื่อใช้ในการปรับปรุงการทดสอบบินครั้งต่อไปนะคะ นับเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญของบริษัทโรลอยและบริษัทพันธมิตรในการพัฒนาเครื่องบินพลังงานไฟฟ้า เครื่องบินพลังงานไฟฟ้า Spirit of Innovation จิตวิญญาณแห่งนวัตกรรมนะคะ ได้รับการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ เพื่อให้เครื่องบินสามารถทำความเร็วได้สูงสุด รองรับนักบินหนึ่งที่นั่ง เครื่องบินติดตั้งชุดแบตเตอรี่ขนาด 6,000 เซลล์ ส่งพลังมากที่สุด เท่าที่เคยมีการติดตั้งบนเครื่องบินพลังงานไฟฟ้า ระบบส่งกำลังไฟฟ้า 400 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 536 แรงม้า และสามารถให้กำลังสูงสุด 750 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 1,000 แรงม้า มอเตอร์ไฟฟ้า ยาสา 750R จำนวน 3 ตัว หมุนใบพัดความเร็วประมาณ 2,400 รอบต่อนาที ติดตั้งระบบเซ็นเซอร์ ตรวจสอบการทำงานของระบบ 20,000 จุด พร้อมระบบควบคุมความร้อนไม่ให้สูงจนเกินไป นั่นก็คืออุปกรณ์เครื่องบินพลังงานไฟฟ้า จิตวิญญาณแห่งนวัตกรรม Spirit of Innovation นะคะ สำหรับแผนการในอนาคตของเขา บริษัทก็เตรียมการทดสอบเครื่องบินพลังงานไฟฟ้า Spirit of Innovation เพิ่มเติม เพื่อให้สามารถทำสถิติโลกที่ความเร็วมากกว่า 300 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือประมาณ 480 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุตสาหกรรมการบินถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือ CO2 และก๊าซเรือนกระจกอื่นๆ สู่บรรยากาศของโลกเรานะคะ บริษัทก็มีเป้าหมายสูงสุดในการปฏิวัติวงการเครื่องบินของโลกให้เข้าสู่ยุคของเครื่องบินพลังงานไฟฟ้า Spirit of Innovation เพื่อลดการปล่อยมลพิษให้เท่ากับ 0% ภายในปี 2050 ค่ะ นั่นก็คือข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมใหม่ๆ ที่น่าสนใจ และกำลังจะเปลี่ยนโลกใบนี้ของเราให้รักโลกมากขึ้นนะคะ และก็เชื่อว่าคงจะมีอุปกรณ์หลายๆชิ้นในอนาคตอันใกล้ของเรา จะตอบโจทย์การรักโลกของเรามากขึ้นนะคะ ไม่ทำร้ายโลกของเราอย่างที่เป็นอยู่ในวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ